มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับหน่วยงานต่างๆในจังหวัดขอนแก่น กำหนดจัดงานสีฐานเฟสติวัลบุญสมมาบูชานาค ขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณบึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น งานได้เริ่มขึ้นแล้วเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามกำหนดการเช่น ช่วงเช้าพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ พิธีอัญเชิญพระอุปคุตสักการะหลวงพ่อพระศรีมขห้าสิบปี และหลวงพ่อใสขาว ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงกลางคืน เริ่มด้วยขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุและขบวนบูชานาคาสถามหาชน พิธีบวงสรวงพญานาค พิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุ การประกวดดนตรีลูกทุ่ง ดาวรุ่งลูกทุ่งมอดินแดง การประกวดดนตรีสากล เค เค ยู Music Award พิธีเปิดงานสีฐานเฟสติวัล บุญสมมาบูชานาค การแสดงหมอลำคณะศิลปินภูไทย การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านหนังประโมไทย คณะประกาศสามัคคีและหนังกลางแปลง นอกจากนั้นภายในงานยังมีกิจกรรมและการแสดงต่างๆมากมาย ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับการจัดงานทุกๆปีที่ผ่านมา เชิญท่านที่สนใจมาเที่ยวงานและมาสัมผัสกลิ่นไอศิลปะวัฒนธรรมอันงดงามตามคอนเซปต์การจัดงานศรัทธามหาสนุกปลุกวิถีวัฒนธรรม ความยิ่งใหญ่ไม่เพียงแค่นี้ ยังมีต่ออีกสองวันแล้วมาพบกันนะครับ ที่บึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เรื่องของการประดิษฐ์ธงประดิษฐ์กระทงที่เป็นเรื่องของกระทงจากรังไหมนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากคือเป็นการส่งเสริมให้นำเรียกว่าของใช้ที่มีอยู่แล้วนะครับ มาส่งเสริมให้เป็นของใช้ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และก็ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย นอกจากนี้นะครับโคมที่ประดับมาหมื่นกว่าดวง ซึ่งก็เป็นความร่วมมือของทั้งมหาลัยเอง และก็ทางนักเรียนนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ก็สามารถที่จะมาสัมผัสเที่ยวชม และก็ชื่นชมเรื่องของความสวยงามในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยว เรียกว่าทำให้เกิด การหมุนเวียนเศรษฐกิจในชุมชนนะครับ ซึ่งจากการสอบถามจากทางท่านวัฒนธรรมจังหวัด แล้วก็ท่านอธิการบดีนะครับ ท่านก็บอกว่างานนี้นะครับเป็นงานสำคัญของชาวขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง ทุกปีก็จะมีคนมาท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องมีการเรียกว่าจัดตั้งเลยนะครับ ทุกคนก็มาด้วยใจและก็มาด้วยศรัทธางานนี้คือเป็นเรื่องของการคืนศรัทธาและปลุกวิถีวัฒนธรรมให้เกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าชาวขอนแก่นและทางมหาลัยและทางจังหวัดนะครับ ได้ส่งเสริมประเพณีอย่างต่อเนื่องท้ายที่สุดแล้วนะครับ ในนามของกระทรวงวัฒนธรรมก็ขอขอบคุณทางท่านอธิการบดีนะครับ แล้วก็ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมทางจังหวัด แล้วก็ภาคส่วนทุกท่านนะค ครับที่ส่งเสริมให้เกิดวิถีวัฒนธรรมอันดีงามนี้นะครับ ซึ่งจะนำไปสู่เรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจ และก็การส่งเสริมประเพณีไทยได้อย่างยั่งยืนตลอดไปนะครับ และก็เชื่อว่าอีก สอง วันที่เหลืออยู่นะครับ คงจะมีนักท่องเที่ยวทยอยกันเข้ามามากขึ้น โดยเฉพาะวันที่ แปด ซึ่งเป็นวันลอยกระทงจริง คนน่าจะคับคั่งมากกว่านี้ แล้วก็ทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นครับ
ครับสำหรับปีนี้งานสีฐานเฟสติวัลนะครับก็ได้กลับมาจัดเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็มี กิจกรรมเพิ่มด้วยนะครับ ปีนี้เราจะมี เวทีหลักสี่เวทีนะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากการแสดงทางด้านหมอลำซึ่งเป็นวัฒนธรรมของภาคอีสานแล้วนะครับ ปีนี้ยังมีการประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง การประกวดวงดนตรีสากล การประกวดนางนพมาศแล้วก็ยังมีเวทีย่อยของคณะต่างๆนะครับ เช่นคณะสถาปัตยกรรมเนี่ยก็จะมีการจัดเดินแฟชั่นโชว์ การจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ และในวันที่ แปด นะครับก็จะมีนายแบบนางแบบนะครับ แล้วก็ศิลปินจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับผมอยากขอถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดขอนแก่นจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับได้มาเยี่ยมชมจังหวัดขอนแก่นสามวันนี้เนี่ยท่านสามารถ มาเยี่ยมชมได้โดยที่มีกิจกรรมไม่ซ้ำกันเลยทั้งสามวันครับ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน